สวัสดีค่ะ น้องจอยตั้งท้องแล้ว เก่งลายพรางประกาศข่าวดี น้องจอยตั้งท้อง พร้อมทุ่มจัดหนักไม่ยั้ง หลังมีลูกให้เป็นของขวัญ จากกรณีเก่งลายพรางและน้องเนย แฟนสาวที่คบหากันมา หก ปี ต่างคนต่างแยกกันเดินคนละทาง โดยที่น้องเนยนั้นได้เปิดตัวแฟนใหม่ และปัจจุบันอดีตคนรักอย่างน้องเนย ก็เพิ่งได้คลอดลูกกับสามีใหม่ โดยตั้งชื่อว่าน้องวิปครีม อีกทั้งในเวลาต่อมาเก่งลายพรางได้ออกมาตอบคำถามว่าทำไมเก่งเลิกกับเนย เก่งก็หน้าแดงและเครียดไปทันที แล้วได้กล่าวว่าตนยอมรับว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่รุนแรง และตนจะตอบตรงนี้เป็นครั้งสุดท้าย และจะไม่พูดอีกแล้ว ส่วนสาเหตุที่ตนเลิกกับเนย ตนไม่ทราบ อยากรู้สาเหตุที่ต้องเลิกให้ไปถามเนย เพราะตนไม่ใช่คนบอกเลิก หลังจากที่เราคบกันมา หก ปี ซึ่งรวมระยะเวลาเข้าคุก สาม ปี สาม เดือน ยี่สิบสาม วัน ส่วนเรื่องอื่นตนไม่อยากพูด เพราะมันเซนซิทีฟ ไม่อย่างนั้นจะเป็นการใส่ความฝ่ายหญิง น้องเนยดูแลตนเองตอนที่ติดคุก เพราะเรามีทั้งข้อดีและข้อเสีย อย่าจดจำแต่ข้อดีหรือข้อเสีย เราเลิกกัน ไม่ได้เกลียดกัน แค่ไม่ได้คุยกัน และยังคงให้กำลังใจ อยากให้คนที่ติดตามทั้งตนและน้องเนย ไม่ต้องถามว่าเราเลิกกันเพราะอะไร แต่ขอให้ติดตามเราทั้งคู่ก็พอ หลังจากนั้นเก่งลายพรางก็ได้เปิดตัวแฟนสาว หน้าคม อย่างน้องจอย ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับเก่งลายพรางประกาศข่าวดี น้องจอยตั้งท้อง พร้อมกับทุ่มจัดหนักไม่ยั้ง หลังมีลูกให้เป็นของขวัญ โดยหลังจากเก่งลายพรางทราบว่าน้องจอยตั้งท้องก็พาไปตรวจซ้ำ พร้อมกับฝากครรภ์และเตรียมทุกอย่างอย่างดีที่สุดเพื่อรอต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว อีกทั้งเก่งลายพรางก็ได้โพสต์ข้อความ ระบุว่า เตรียมตัวเป็นคุณพ่อมือใหม่ครับ ตอนนี้เรียนรู้วิธีเลี้ยงลูกแล้ว อย่าว่าผมเห่อลูกเลยนะครับ เพราะผมรอมานาน เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ เตรียมตัวเป็นคุณพ่อมือใหม่ครับ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ยังไม่เห็นหน้ากัน ก็ยังรักได้ขนาดนี้ คำว่าพ่อแม่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ บ้านอื่นเตรียมพร้อมกันยังไงบ้างครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณค่ะ